เรื่องนี้ต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วนะคะ ใครที่รู้จักหรือว่าคุ้นหน้าชายคนนี้ให้รีบแจ้งเบาะแสไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจด่วนเลยค่ะ เพราะว่าหนุ่มรายนี้ค่ะเขาทำทีเข้าไปซื้อบุหรี่กับเจ้าของร้านเป็นคุณยายอายุ 78 ปี ระหว่างที่คุณยายเนี่ยเผลอก็เอื้อมมือไปหยิบกระป๋องเงิน แล้วก็วิ่งสตาร์ทรถหนีไปเลยนะคะ ของคุณยายเนี่ยเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ คุณยายก็บอกว่าอ้าวนี่มันเกิดอะไรขึ้นถึงกับอุทานออกมาเลยค่ะคุณผู้ชมอันหยังนะเรามีคลิปคุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ
ซองเท่าไหร่ครับ
66 บาท
66เอาแบ่งขายไหมครับ
บอก
เอาสีขาวดีกว่า
ไอ้อย่างนั้น
เนี่ยคุณผู้ชมคุณยายยังงงอยู่เลยอ่ะ
เออ
คือผู้ชายรายนี้เขาเดินมาบอกว่าขอเปลี่ยนยี่ห้อหน่อยหลังจากที่คุณยายเอื้อมจะไปหยิบให้สักพักนึงเอ้าวิ่งไปแล้วหันหน้ามาไม่ทันเกิดอะไรขึ้นอันหยังน่ะแบบนี้นะคะเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำค่ะติดกับวัดปากบางอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง6 โมงเช้าของวันที่14 มกราคมคุณผู้ชมหนุ่มรายนี้ก็คือคนร้ายซึ่งทำทีมาขอซื้อบุหรี่กับเจ้าของร้านวัย78 ปีอยู่ร้านคนเดียวด้วยนะคะอยู่หน้าร้านคนเดียวจังหวะที่คนร้ายเบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็บอกว่าคุณยายขอเปลี่ยนยี่ห้อหน่อยคุณยายเจ้าของร้านก็เลยหันไปหยิบบุหรี่ยี่ห้ออื่นให้
ครับ
คนร้ายจึงคว้ากระป๋องใส่เงินบนโต๊ะแล้วก็วิ่งไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์หนีลอยนวลเลยนะคะแต่เรื่องนี้เคราะห์ดีค่ะเพราะคุณยายไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายนะคะไปฟังเสียงของคุณยายกันหน่อยค่ะ
มันก็คงไม่ใช่นักเลงแต่ถ้านักเลงแต่มันก็คงจะ ยังไงกันเล่ามาเหรอคุณพูดกันก็ได้
ใช่ใช่เออก็ยังแบบยังสุภาพเลยเนาะว่าคว้าวิ่งกันเลยเนาะ
เราอะ
ดีไม่ทำร้ายยายใช่ไหมเออ
ได้ยินอย่างช่วงหนึ่งอะไรวะ
เออ
ก็ว่าแต่อย่างอะ
หลังจากที่คุณยายได้สตินะคะแล้วก็มองตามระยะทางเนี่ยก็สังเกตเห็นว่ามีเศษสตางค์เศษเหรียญตกอยู่จังหวะนี้แหละก็เลยรู้ตัวว่าอ้าวถูกขโมยมาขโมยกระป๋องเงินถึงในร้านเลยนะคะ
ครับ
ก็เลยเรียกหลานชายที่อยู่ในบ้านให้มาเปิดกล้องวงจรปิดดูหน่อยก็เห็นหน้าตาคนร้ายชัดเจนส่วนกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านกันบ้างที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของผู้ชมก็เผยให้เห็นพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้ก่อนที่เขาจะมาก่อเหตุเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าร้านของยายไปแล้วนะคะแล้วก็วกรถกลับมาก่อเหตุเหตุการณ์นี้คุณยายบอกว่าอโหสิกรรมให้คนร้ายเพราะว่ามีเงินอยู่ในกระป๋องไม่ถึง500 บาทแล้วตัวเองเนี่ยไม่ได้ถูกทำร้ายด้วยแต่เรื่องนี้คุณผู้ชมเราต้องเตือนภัยกันนะคะ ระวังภัยจากคนร้ายรายนี้ด้วยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าขนาดนี้ยังจับตัวไม่ได้และก็เกรงว่าอาจจะก่อเหตุซ้ำด้วย ด้านของเพจเจ๊ม้อย V+ กันบ้างเขาก็มีการแชร์คลิปกล้องวงจรปิดพร้อมกับประกาศตามล่าหาโจรรายนี้แล้วเขาก็บอกด้วยนะคะถ้าเกิดใครที่แจ้งเบาะแสมีรางวัลนำจับให้ด้วยนะคะ
ครับ
ภัยสังคมจริงๆ
ช่ วงนี้เนี่ยขายของก็ยากเศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้วนะยังมาซ้ำเติมกันแบบนี้อีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือโอเคแหละไม่ได้ทำร้ายร่างกายคุณไม่ได้ทำร้ายร่างกายคุณยายแต่ว่ามาทำกันแบบนี้ก็ไม่เหมาะสมนะครับ
คุณยายค่ะ ค่ะ
ยังไงถ้าเกิดรู้เบาะแสเนี่ยสามารถแจ้งไปได้นะครับ